สำหรับคนมองหา G-Shock ที่แบบว่าเน้นสีสันนิดนึง ลองดูตัวนี้ด้วยนะครับผม ตัวนี้นี่คอนเซปต์นี่สีนี่จะออกแบบประมาณแบบว่าเน้นแบบเป็นพวกแนว sporty sport นะครับ คือเป็นแนว คนที่รักการออกกำลังกายนะครับ เพราะโทนสีนี่มันเป็นสีแบบ สีสดใส แต่ว่ามันมีอารมณ์ของความเป็นสปอร์ต ความเล่นกีฬาอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเนี่ยดูได้จากสีมันนะครับเนี่ยตัวพื้นตัวโครงสร้างคือกรอบมันเนี่ยเป็นสีเขียวนะครับผม ขอบตรงนี้เป็นสีส้มนะตรงนี้ที่สแกนว่า G-Shock เป็นสีส้มนะครับเนี่ยแถมใส่ตรงปอกมันด้วยเป็นสีน้ำเงิน เพราะนั้นมันจะเป็นหลากสีขึ้นมานิดนึง แต่คือมันไม่ได้แต่งสีมาจนแบบเละเทะไงคือเขาจับคู่โทนสี ที่มันเรียกว่า match กันพอดีพอดีนะครับผมบนหน้าปัดเนี่ยสังเกตนิดนึงนะครับบนหน้าปัดเนี่ย จะมีเห็นคำว่า illuminator เนี่ยเป็นไฟที่แปลว่าไฟนี้ก็จะใส่สีส้มมาเพื่อล้อกับตัวคำว่า G-Shock นะครับ ตรงคลิปตรงเนี้ยตรงที่ช่องบอกเวลานี่ก็จะแซมตัวนี้พิเศษหน่อยจะแซมสีน้ำเงินมาให้ด้วยนะครับ เพราะนั้นมันจะมีความพิเศษเล็กๆน้อยๆใส่ลงมาบนหน้าปัดตัวนี้ด้วยนะครับผมตัวนี้นี่ตัวจริงนี่คือสีเขียวนะเขียวเข้มๆนิดนึงนะครับผมเนี่ยครับ พี่ว่าถ้าใส่กับเวลาไปวิ่งไปออกกำลังกายไปเล่นบาสอะไรเงี้ยมันดูเท่ดีนะมันดูแบบเนี่ยเขาเรียกเข้ากับการลักษณะคนออกกำลังกายอะไรแบบนี้โทนสีแบบนี้นะครับแต่จริงๆธรรมดาคือคนชอบสีสันใส่ได้ครับใส่ในชีวิตประจำวันมันก็ใส่ได้นะครับแต่ว่าเห็นทีแรกก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันออกแบบมาในแนวแบบคนรักกีฬารักการเล่นอะไรอย่างนี้มากเลยนะครับตัวเข็มที่เป็นสีเงินนะครับเนี่ยนะฮะขอบเนี่ยเป็นสีเงินเป็นโลหะนะครับขนาดตัวเรือนประมาณ5เซนนะครับก็คือ50มิลลิเมตรขนาดมาตรฐาน G-Shock คือกลางๆค่อนไปทางใหญ่นิดนึงเนี่ยบนมือพี่เนี่ยนิดนึงนะครับ เห็นไหมฮะประมาณนี้นะครับผม สวยนะคือหมายถึงว่าถ้าคนชอบสีสันแบบว่ามีเขาเรียกว่ามีโทนสีที่ไม่เป็นเอกลักษณ์ดูตัวนี้ด้วยนะครับเนี่ยหลายๆมุมนิดนึงปุ่มกดให้มันเป็นสีดำนะครับผมสเปคนี่คือกันสะเทือนนะครับรับแรงสั่นสะเทือนได้เต็มที่ตามสเปคของ G-Shock นะฮะกันน้ำได้200 เมตรมีระบบปลุกจับเวลาต่างประเทศไฟครบบอกวันเดือนวันที่มีบอกครบหมดทุกอย่างที่ต้องใช้นะครับแล้วถ่านใช้ได้ค่อนข้างนานมากนะครับผมเพราะฉะนั้นสบายใจได้ใช้กันยาวๆกันนะครับกับ G-Shock ตัวนี้สีเขียวนะครับอ่ะยังไงถ้าสนใจยังไงนะครับสั่งทางไลน์ก็ได้นะครับ add ไลน์จากข้างบนหรือ add ไลน์จากเบอร์โทรก็ได้นะครับทำไม่ถูกก็โทรมาปรึกษาแล้วกันนะครับผมเป็นสินค้าใหม่ของแท้ประกันศูนย์ CMG 1 ปีครับพร้อมกล่องคู่มือเป็นประกันศูนย์จัดมาให้ครบๆเลยนะครับถ้าอยากมาซื้อหน้าร้านร้านอยู่ในกรุงเทพครับอยู่ในซอยบรมราชชนนี 19 แถวปิ่นเกล้านะครับผมเปิดทุกวันครับ 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นทำมาไม่ถูกก็โทรมาปรึกษาพี่แล้วกันนะครับผมวันนี้เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับจากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้าสวัสดีครับผม